สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกแล้วนะครับ อยู่ที่โกดังบางนา แล้วก็พบกับออฟที่รถดีเด็ดออโต้นะครับ ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ ภายใต้กรรมสิทธิ์ของ อาคเนนะครับ รถทุกคันเป็นกรรมสิทธิ์ของอาคเนนะครับลำดับเดียวเสมอนะครับ วันนี้ มีมาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Fortuner นะครับ สีขาวมุกนะครับ เป็นตัว TRD นะครับ เครื่อง 2.8 ขับ 2 นะครับ มาคันนี้ นะครับก็เป็น TRD 2.8 นะครับ ราคายังไม่มานะ รถเพิ่งเข้า นะครับ เบาะก็จะเป็นสไตล์ TRD อะครับ เป็นเบาะหนังตัดกับสีแดงเลือดหมูนะครับ หรือเลือดนกนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับผม สภาพเบาะฝั่งซ้ายนะครับ โอเคปกติเลยนะครับ แล้วก็จะมี detail นะครับ มีเพจที่เป็นไฟนี่ครับ ไฟแต่ง TRD ถ้าเราปิดนะครับ ก็ ไม่มีโชว์ไฟขึ้นมานะครับเป็นของแต่งขึ้นมานี่ครับ ก็จะมีไฟโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะได้ในส่วนของลำโพงนะครับ JBL นะครับ แล้วก็เครื่องเล่นของ JBL นะครับ ในตัวของ TRD นะ แล้วก็แอร์ก็จะเป็น Air Auto นะครับ ตัวนี้ขับ 2 นะครับ ไม่ใช่ขับ 4 นะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีเป็น ของแต่งเล็กน้อยนะครับ เป็นลาย Kevlar มานะครับ นี่ นะครับ เป็นลาย Kevlar มานะครับ ผ้าหลังคาก็ เป็นสีเทานะครับ ปกติเลยนะครับ สวยงาม ในส่วนของ ที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็อยู่ในสภาพสวยงามนะครับ เบาะไม่มีปีกมีแตกนะครับ ครับ TRD เครื่อง 2.8 นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุดนะครับ นะครับ ด้านหลังเลยนะครับ น็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีถอดไม่มีการแกะแงะนะครับทำสีนะครับ ไม่เคยผ่านช่างคนไหนมาก่อนเลยนะครับ นี่ นะครับ ก็จะมีสครับเพจที่มีไฟ TRD นะครับ อยู่ทั้ง 4 ด้านนะครับของประตูนะครับ คันนี้ที่ออฟดูคร่าวๆเนี่ย มันก็จะมีตำหนิตรงนี้ครับ เบาะคนนั่งนะครับ เบาะคนนั่ง ที่เป็นคนขับนะครับ มีปีแตกตรงนี้นะครับออฟต้องแก้ไขนะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องแก้ไขนะเป็น push start เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 165,100 นะครับ ตัว TRD นะครับ 2.8 ตัวนี้ก็จะมี Paddle Shift มาให้นะครับ เวลาลูกค้าต้องการอัตราเร่งนะครับ ก็จะใช้ Paddle Shift ในการทดเกียร์ได้นะครับ มี Cruise Control ปกติเลยนะครับ ควบคุมผ่านพวงมาลัยนะครับ อยู่ที่ปลายนิ้วสัมผัสเลยนะครับ ไหนผมไปดูฝากระโปรงหน้าซี นะครับ บอกเลยว่าเครื่องเสียงตัว TRD ครับจัดเต็มมาเลยนะครับเป็นชุดของ JBL มานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต คลำก่อนนะครับ โอเคนะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ออฟมองว่ามีร่องรอยการถอดนะครับอาจจะมีการเก็บงานสี ฝากระโปรงนะครับอันนี้เรา แจ้งเลยนะครับแจ้งอยู่แล้วนะครับมีตำหนิตรงไหนมีอะไรบ้างนะครับเป็นทางเลือกการตัดสินใจให้ลูกค้านะครับเราซื่อสัตย์อยู่แล้วนะครับแต่เป็นฝากระโปรงเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนก็คืออาจจะในระหว่างที่ ก่อนส่งคืนนะครับมีรอยสะเก็ดหินมีอะไรเงี้ยแล้วก็เรามีประกันนะครับเราก็จะเคลมนะครับเคลมก่อนนะครับก่อนที่รถจะหมดสัญญาก็เข้ามานะครับตัวนี้เรามีประวัติ ให้ลูกค้าหมดนะครับเรามีประวัติการเข้าศูนย์เช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็การเปลี่ยนนะครับเราจะมีการเช็คกับทางศูนย์แล้วก็ B-Quik ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีตำหนิตรงนี้มีตำหนิเบาะแล้วก็ตำหนิตรงถอดน็อตนะครับฝากระโปรงอาจจะมีการเก็บงานนะครับแต่ว่าเป็นฝากระโปรงแท้นะนี่สติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบนะครับ ตัวเพจนะครับสครับเพจเช็คได้เลยนะครับอยู่ครบตรงจุดนะครับ นะครับคานเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี่ นะครับ น็อตคานหน้าไม่มีขยับนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถคันจริงได้เลยนะครับ ตรวจสอบได้นะครับผม เข้ามาดูกันก่อนนะครับ ไม่ชอบไม่ว่าเรามีรถรุ่นอื่นนะครับ ที่แนะนำลูกค้าอีกนะครับแล้วก็ยังมี Fortuner จอดอยู่อีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถเข้าใหม่ก็เลยมาถ่ายลงแล้วก็แนะนำลูกค้านะครับสำหรับเจ้า Fortuner 2.8 นะครับเป็นตัว TRD นะครับผมราคายังไม่เปิดนะแล้วก็ คันนี้เป็นปี 19 นะครับลงไว้เป็นปี 19 นะครับ ออฟมองไว้ว่าน่าจะ เลขสวยๆนะครับก็อาจจะ 999 นะครับ999 นะครับปี 2019 Fortuner 2.8 TRD นะครับอันนี้คือคาดการราคาไว้นะครับถ้าเลข ราคามาออฟจะรีบแจ้งลูกค้านะอันนี้ก็เลยถ่ายลงไว้ก่อนนะครับมีรถใหม่ๆเราก็ต้องมาอัปเดตให้ลูกค้าก่อนนะครับสนใจเข้ามาดูก่อนครับไม่ชอบไม่ว่าก็ดูคันอื่นได้นะครับอยากให้ลูกค้ามาเห็นกับ ตาตัวเองนะครับว่าเรามีรถแล้วก็ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับ ดูแล้วลูกค้า ชอบโครงสร้างนะครับ นะครับเครื่องยนต์นะครับเกียร์นะครับแอร์ทำงานปกตินะครับพวกการเก็บสีเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วเราก่อนส่งมอบเราก็จะมีการล้าง detailing ภายนอกภายในสปานะครับห้องเครื่องให้หมดเลยนะครับผมซื้อสดก็ไม่มี VAT ด้วยนะครับโอนให้นะครับจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมดอกเบี้ยเป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์แล้วก็เครดิตของตัวลูกค้านะครับผมถ้าจัดไฟแนนซ์มี VAT นะครับแล้วก็มีประกันแถมให้นะครับมูลค่าไม่เกิน 20,000 บาทนะครับผมถ้าได้ราคามาเดี๋ยวรีบแจ้งนะครับสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ